สวัสดีครับ ผมเต้นหานาทีจาก Better Fitness นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวตารางการออกกำลังกายของ Batman นะครับ หรือว่าของคุณ Ben affleck นะครับ โดยที่เทรนเนอร์ของคุณ Ben affleck นะครับ ก็คือคุณแม็กนัทนะครับ ได้ออกมาเปิดเผยตารางการ training ของการที่คุณเบรนน่ะ train อะไรบ้างนะครับ โดยการ train นะครับ ก็คุณเบรนก็จะทำทั้งหมดอ่ะ คุณเบรนก็จะทำทั้งหมดอ่ะเล่น weight นะครับ ก็คือ สี่ วันต่อสัปดาห์นะครับ โดยวันที่หนึ่งก็จะเล่นขา วันที่สองก็จะเป็นอกกับไหล่นะครับ วันที่สามก็จะเป็นไหล่พวกไหล่ด้านข้างแล้วก็หลังนะครับ ส่วนวันที่สี่นะครับก็จะเป็นแขน ส่วนคุณเบรนนะครับก็ได้ cardio ทุกวันนะครับ แล้วก็เล่นท้องทุกวันด้วย ส่วนวันนี้ผมจะยกการรีวิวมาก็คือเป็นตารางของวันที่สามนะครับ ก็คือไหล่ด้านข้างแล้วก็เล่นหลังนะครับ โดยวันนี้นะครับผมอ่ะอ่านอนมาเกิน แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตอนเช้าอ่ะผมกินมีมีข้าวโอ๊ต แล้วก็มีเวย์โปรตีน สอง ช้อน ข้าวโอ๊ตก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อย กรัมนะครับ ใส่ปั่นรวมกัน แล้วก็จะมีผักปั่นไข่ดาว สอง ฟอง แล้วก็ข้าวสวยอีก ร้อย กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตารางวันนี้จะหนักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง อ่ะโอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการ warm up แบบ upper body นะครับ เดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนนะครับ ที่สำคัญเลยนี้ อ่ะสำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ ก็คือท่า barbell row นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นด้วยนะครับสำหรับ barbell row นะครับ ก็คือให้เราเริ่มต้นจากท่าการยืนก่อนนะครับ ก็ยืนเท่ากับช่วงระดับไหล่ของเราหรือว่าช่วงสะโพกของเรานะครับ จากนั้นนะให้เราอ่ะออกแรงก็คือการผลักสะโพก ตัวตรงลำตัวตรงไว้แบบนี้ จากนั้นจับบาร์นะครับในลักษณะนี้ อ่า แล้วเราก็เหมือนทิ้งทิ้งช่วงปีกของเราไปนะทิ้งแขนโดยช่วงปีกโดยที่ไม่ให้หลังเรางอในลักษณะอย่างนี้ หลังตรงไว้ ทิ้งช่วงปีกไปจากนั้นออกแรงดึงบาร์เบล บีบสะบักอ่าบาร์เบลจะดึงเข้ามาช่วงประมาณระดับสะดือหรือว่าหน้าท้องของเรานะ ฮึบ รักษาแนวลำตัวไว้
Audio Jungle.
และท่าที่สองนะครับก็คือ Wide Grip Pull Down นะครับ Wide Grip Pull Down อ่ะเราจะต้องปรับเคเบิลให้ขึ้นไปสูงในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็อ่ะจับมา แบบนี้ นั่ง ลงนะครับแบบนี้ใช้การที่เราดึงศอกเข้ามาหาตัวนะเก่งที่ปีกเชิดอกไว้ ฮึบ แบบนี้ ค่อยๆปล่อยเก่งปีกไว้ชัดศอก ชึบ เก่งปีก โฟกัสให้ได้ ฮึบ และท่าที่สามนะครับก็คือ Single Arm Row with Oblique Twist นะครับสำหรับท่านี้นะครับเราเริ่มตั้งแต่จัดเตรียมท่าก่อนเลยนะครับท่าก็เราจะมีเบนซ์แบบนี้เอามือ ค้ำในลักษณะที่ข้อมือข้อศอกหัวไหล่ตรงกันนะครับแล้วก็ตั้งเข่าอ่าจากนั้นนะขาที่วางด้านนอกนะครับไม่ห่างจนเกินไปนะไม่งั้นอ่ะเราจะทรงตัวไม่ได้ เราต้องรักษาแนวลำตัวไว้ให้ตรงเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยสำหรับท่านี้นะจะแตกต่างจากท่า one arm dumbbell row ก็คือน้ำหนักที่ใช้เพราะว่ามันจะมีการ twist twist ตัวเพื่อให้โดน oblique ด้วยอ่ะสมมุตินะสมมุติว่าผมเล่น one arm dumbbell row น้ำหนักประมาณเท่านี้อ่ะแล้วผมดึง one arm dumbbell row จะเป็นอย่างนี้เกร็งปีกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันหนักปุ๊บ ผมจะ twist ได้ไม่ดีเห็นไหมตัวผมจะเสียก็คือให้เราอ่ะลดน้ำหนักลงมาหน่อยเพื่อการ control ได้มากยิ่งขึ้นนะ อ่าสำหรับท่านี้นะเราก็ออกแรง ดึงปุ๊บจากนั้น บิดลำตัวนิดนึง ฮึบปล่อยลง อย่างนี้ ฮึบ ดึงและบิดลำตัวเล็กน้อย อ่ะและเป็นท่าเล่นไหล่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าแรกของการเล่นไหล่นะครับก็คือ single arm raise นะครับก็คือเวลาเราเล่นนะหาน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับหรือว่าแทบจะเบาเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าท่านี้ ท่าที่จะ control อ่ะคือมันค่อนข้างยากนะครับอ่ะสำหรับการนอนนะครับนอนเล่นในลักษณะแบบนี้เราเอาเหมือนเอาหัวไหล่ออกมานอก bench ก่อนแล้วก็เอาค้ำไว้ อ่าจากนั้นเราจับให้ดัมเบลอ่ะเป็นแขนเหมือนลักษณะแบบนี้นะก็คือเหมือนเอานิ้วก้อยอ่ะ ออกมาอย่างนี้แล้วก็ใช้แนวนิ้วก้อยอ่ะวาดขึ้นจนสุดแขนแบบนี้นะ จับดัมเบลฮึบ ออกแรง นี้ สำหรับท่าเล่นไหล่เป็นท่าที่สองนะครับ ก็คือ lateral raise นะครับ ก็คือจะเน้นไหล่ด้านข้างนะครับสำหรับท่านี้นะครับ lateral raise อ่ะหลายคนจะชอบทำผิดนะครับ ก็คือยกขึ้นตรงๆแบบนี้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ lateral raise อ่ะคือมันจะเป็นมุมที่เราจะยกเยื้องไปด้านหน้าเล็กน้อย แบบนี้อ่าเพื่อไม่ให้มุมกระดูกของเราอ่ะมันบดกันนะครับ คือถ้าเรายกไปตรงๆอ่ะมุมกระดูกของเราอ่ะมันจะเหมือนบดกันแล้วก็เบียดกันอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้อ่ะสำหรับท่า lateral raise นะ ยกเยื้องไปด้านหน้าเล็กน้อยแบบนี้ ค่อยๆ control เกร็งทั้งตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงอ่ะส่วนของการเล่นท้องนะครับ เราจะก็จะเล่นเป็นแบบ superset นะครับ โดยท่าแรกนะครับก็คือ sweep base with switch นะครับ ก็คือการที่เราอ่ะเอาหันท้องด้านข้างก็คือเอาข้อศอกด้านหนึ่งไปชนกับหัวเข่าอีกด้านหนึ่งสลับไปนะครับ ส่วนท่าที่สองที่จะทำต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือ dipping side plank นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตารางการเล่นไหล่แล้วไหล่ด้านข้างแล้วก็หลังนะครับ ก็การรีวิวของผมนะครับ ก็คือจริงๆแล้วสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่าก็คือท่าเล่นหลัง สามสี่ ท่าแรกอ่ะก็คือเป็นท่าที่แบบควบคุมยากหรือว่าเป็นการที่จะต้อง control ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับท่าเล่นไหล่ในท่าแรกนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ทักษะบางอย่างที่แบบเออมือใหม่ไม่อาจจะทำได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ค่อนข้างที่จะเล่น weight มาพอสมควรแล้วก็อาจจะเล่นได้นะครับ แต่ก็ความหนักก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่หนักแต่ว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับ อาจจะด้วยว่าผมมีความพร้อมในเรื่องของการนอนการกินมาด้วยก็ทำให้สามารถเล่นตารางนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปหรือว่าการออกกำลังกายที่เอารีวิวตารางของดารามาเล่นแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง better